สวัสดี เราต่าย เราเป็นคนหนึ่งที่หลงรักการฝึกโยคะ และเราก็ชอบการดำน้ำแบบ Freedive มากๆ มีหลายสิ่งที่เราเรียนรู้และได้รับจากสองสิ่งนี้ที่เรารัก โยคะคือการรวมกายและใจผ่านจิตที่เป็นสมาธิ Freedive คือการผสานตัวเราให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ โยคะทำให้เราพบความสุขสงบภายใน Freedive ทำให้เราเจอความสงบสุขรอบๆตัว Freedive ทำให้เรารักโลกนี้มากขึ้น โยคะทำให้เรารักตัวเอง โยคะทำให้เราเห็นคุณค่าของตัวเราเอง Freedive ทำให้เรากล้าก้าวข้ามขีดจำกัดที่เรามี โยคะสอนให้เรารู้จักการแบ่งปัน Freedive เต็มไปด้วยมิตรภาพ ไม่ว่าจะเป็นโยคะหรือ Freedive ทำให้เราอยู่บนโลกที่สวยงามใบนี้ ด้วยความสุขที่เราสร้างได้จากตัวเราเอง Stay Still and Never dive alone.